สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่สามนะคะ วิ่งห้านะคะ แล้ว แล้วก็วิ่งสองนะคะ ก็จะเข้านะคะ สามแปดแปดสามนะคะ ตัวกันนะคะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นนะคะ เด่นอยู่ที่เก้านะคะ วิ่งสอง และก็รูดสามนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ เก้านะคะ แอดก็จะให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าเก้า แล้วก็เก้าแปดแปดเก้านะคะ สองนะคะ แอดก็จะให้ สองศูนย์ศูนย์สอง สองสามสามสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง แล้วก็สองแปดแปดสองนะคะ สามนะคะ แอดก็จะให้สามศูนย์ศูนย์สาม สามสี่สี่สาม สามหกหกสาม แล้วก็สามเก้าเก้าสามนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับเก้านะคะแอดก็จะชอบ เก้าห้า กับเก้าหนึ่งนะคะ เก้าศูนย์กับเก้าแปดก็เป็นตัวรองนะคะ สองนะคะแอดก็จะชอบ สองเจ็ด กับสองแปดนะคะ สองศูนย์กับสองสามก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับสามนะคะแอดก็จะชอบสามเก้ากับสามหกนะคะ สามสี่กับสามศูนย์ก็เป็นตัวรองนะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้เก้าเก้า สองสอง แล้วก็สามสามนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ สองเก้าห้า ห้าสองแปด สองสามเก้า แล้วก็สามแปดห้านะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับชุดตัวรองนะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะ ตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าเก้า สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สามหกหกสาม แล้วก็สามเก้าเก้าสามนะคะ แล้วก็เก้าเก้านะคะจะดึงลงมาเป็นตัวเด่นงวดนี้นะคะ สำหรับชุดตัวรอง ชุดตัวรองนะคะก็จะมีเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าแปดแปดเก้า สองศูนย์ศูนย์สอง สองสามสามสอง สามศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็สามสี่สี่สามนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับชุดตัวเด่นชุดตัวรองนะคะ ชุดสามตัวชุดเบิ้ลแล้วก็ชุดรวมนะคะ ไปดูชุดตัวกันงวดนี้นะคะ เก้านะคะ ก็จะกันให้ที่เก้าสองนะคะ สองนะคะ แอดก็จะกันให้ที่สองหนึ่งนะคะ สามก็จะกันให้ที่สามแปดอีกนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ทางช่องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่านะคะ และ เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ได้นำเสนอตัวเลขสวยๆให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะคะ รับชมเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ